นี่ครับ อ่า ถ้าจะเป็นทางเข้าเมจิจิงกูครับ จิงกูก็วิหารแบบภาษาอังกฤษใช้คำว่า shrine ครับ เพิ่งเคยมาครับ ก็มาถึงแล้วประทับใจอะมัน ดูสงบและน่าเกรงขามมาก อ่า ต้นไม้สองข้างทางก็กลายเป็นซุ้ม ทางเดินที่แบบ ผมชอบนะครับ วันนี้มาเพราะว่ามีเหตุคือเป็นวัน บรรลุนิติภาวะของญี่ปุ่น วันนี้ สิบสอง มกราคมไม่แน่ใจว่าทุก สิบสอง มกราหรือว่า จันทร์ที่สองของเดือนหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ ก็ คนที่อายุครบ ยี่สิบ ปีก็จะมี พิธีฉลอง ซึ่งส่วนใหญ่ก็ เท่าที่ลองลอง search ดู เอ ไอ นะครับ ก็ เขาก็จัดพิธีที่เขตนะครับ เขตใครเขตมัน ทีนี้ส่วนใหญ่ก็ จะมาไหว้พระขอพรที่ ศาลเจ้า เมจิ แห่งนี้เนี่ยแหละฮะ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเดิน ตอนนี้มันก็ ค่อนข้างจะเย็นแล้ว สามสี่โมง อาจจะไม่ได้คึกคักเหมือนตอนช่วงเช้า เดาว่าครับ แต่เมื่อกี้ก็มีสวนบ้างมี เจอแบบ สาวน้อยใส่ ชุดยูกะตะ หรือกิโมโนกิโมโนแล้วมั้ง นะฮะ สวยๆจัดเต็มเงี้ยครับ ก็เป็นอะไรที่ผมเคยเห็นในการ์ตูนในวัฒนธรรม pop culture ที่เคยเสพก็อยากลองมาเห็นนะครับ ส่วนผู้ชายเห็นว่าจะใส่ชุดฮากามะ โอเคครับ วิวยังไม่มีอะไรมากก็ ประมาณนี้ก่อน โอเคครับ อันนี้หลังจากเดินสุ่มๆมาก็ ครับน่าจะมาถึง ตรงจุดที่ ป้ายเขียนว่า Main Sanctuary นะครับ ก็ อันนี้นะครับ ตามตรงเลยไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะครับ ถ้าไม่ลืมเดี๋ยวจะไปหาข้อมูลมา ก็มีเป็นแบบกรุ๊ปทัวร์นะครับ ไม้เซลฟี่เห็นได้บ้างประปราย ก็มี นักท่องเที่ยวลากกระเป๋ามา ตอนนี้โอเคฮะ แสงกำลังสวยงาม อากาศเย็น คือ มีความรู้สึกว่าเนี่ยครับใส่กางเกงยีนกับ ตัว Heattech ของ Uniqlo เนี่ยไม่ค่อยพอ อืม ที่เคยใส่ใส่ ไอตัว ประมาณ Heattech ของ Workman รุ่นที่ที่ไปคัดมาแบบ เน้นว่ามันโคตร โคตรอุ่นอะไรเงี้ยนะครับ <coughs> ที่เป็นขนแกะเนี่ย ค่อนข้าง work แต่ว่ามันใส่ยากถอดยาก อันนี้ฮะชุดยูกาตะ น่าจะใช่ไม่ใช่กิโมโน ที่มา มางาน ไม่ใช่มางานสิก็ เขา คงไปที่เขตมาแล้วเรื่องงานบรรลุนิติภาวะแล้วก็ มาไหว้พระขอพรที่นี่นะครับ ที่ถ่ายไปนี้น่าจะเป็นกรจาก พระจักรพรรดิและก็จักรพรรดินีนะครับก็มีคำแปลภาษาอังกฤษตอนท้าย ขออนุญาตไม่แปลไทยนะครับไม่แข็งแรง ขนาดนั้น ก็ กด pause ได้ครับเพื่อดู เราอาจจะใช้ Google Translate แปลต่อ วากะคือ traditional Japanese poem รู้จักแต่ไฮกุฮะ ก็เป็นธรรมเนียมของราชวงศ์ญี่ปุ่นนะครับที่จะเขียนวากะ โดยเฉพาะจักรพรรดิเมจิซึ่ง ซึ่งเป็นกวี ที่แบบมีชื่อเสียงนะครับ เขียนไปมากกว่าพันวากะ ถ้า ถ้าเป็นจักรพรรดิจะเรียก จะเปลี่ยนคำว่าวากะเป็นเกียวเซใช่ไหมฮะแล้วก็ อ๋อถ้าเป็น ชาดินีก็จะเปลี่ยนจากคำว่าวากะเป็นยุตะ นะครับ อ๋อวากะจะมีฟอร์มที่ชัดเจนมี compose ประมาณห้าเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ด syllable โอเคฮะคิดว่า <coughs> ก็ ตรงกับทฤษฎีมันถึงสมมติฐานผมอย่างหนึ่งที่ญี่ปุ่นคือ ทุกอย่างมันจะมีคำเฉพาะนะครับหมายถึงว่า โอเคแหละในแง่นี้ถ้าเป็นไทยอาจจะมองว่ามันคือราชาศัพท์เช่น คำว่ากรจะเป็นแบบหนึ่งถ้าเกิดเป็นจักรพรรดิเป็นราชวงศ์ก็อาจจะเปลี่ยนคำว่ากรเป็นอีกอันหนึ่ง อาจจะดูเหมือนกันครับถ้ากรณีนี้แต่ว่าที่ ที่ผมสังเกตมาเนี่ยคือจริงๆไม่ใช่แค่เฉพาะกรณีราชวงศ์คือ เหมือนกับถ้ามันอยู่คนละบริบทเนี่ยคำ มันจะมีคำที่ใช้อีกแบบหนึ่งไปเลย อืม เอ่อค่อนข้างเยอะ อันนี้ก็ตาม ไม่แน่ใจว่าต้อง ต้องดูว่าที่ถูกต้องคืออะไร เดี๋ยวล้างมือฮะ อ๋อต้องล้างปากด้วย ขออภัยครับถ่ายผิดคน นี่เป็นซุ้ม สำหรับ ให้เอาเครื่องราง อันเก่ามาใส่ได้ครับ มีป้ายบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ trash box ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะที่แบบเอาเป็นจุดรับเครื่องรางเก่า หรือตอนเดินเข้าซุ้มประตูเห็นคนญี่ปุ่นเขาโค้งหัวนะครับก็ โค้งหัวก่อนเราก็ตามครับ follow เข้าไป จุดขายเครื่องราง ติด อันนี้ปีม้าครับก็เลยคงเป็นรูปม้าก็ลูกศรยักษ์
数え年でよんじゅうにさいの方。
โอเคเข้ามาแล้วเป็นลานใหญ่ๆ
午年、数え年でろくじゅういっさいの方々でございます。また、女性の大役は、
Registration for Kikansai ขออ่านภาษาอังกฤษแป๊บนึงครับ
ネズミ年、数え年でじゅうきゅうさいの方。平成ろくねん生まれの
ก็คือ
年、数え年で
เป็นน่าจะ นะครับ
さんじゅうさんさいの方。
นะครับ แล้วกด pause อ่านกันเรา ผมสุดคร่าวๆก็ <coughs> เขียนขอพรนะครับก็มีค่า <coughs> จ่ายด้วย cash ห้าพัน เยน นะครับ เป็นสำหรับชินโตนะครับความเชื่อแบบชินโต อ๋อโอเคตัว วิหารข้างหน้าไม่ไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปนะครับจริงๆก็ ก็เหมาะนะครับ หมายถึงว่าเห็นด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวมีแถวต่อคิวกัน
にも
โอ้
社会的にも
ว่าไปมันมีฮัตสึโมเดะใช่ไหมฮัตสึโมเดะคือการไหว้พระครั้งแรกของปี
最も大切な
ซึ่งไม่ต้องเป็นวันที่หนึ่งก็ได้ครับเกินผมก็ยังไม่ได้ไปนะ
節目の時期にあたるといた
ก็เลยเดี๋ยวถือโอกาสวันนี้
大厄の前後
ไหว้ที่วัดใหญ่นั่นแหละครับ
合わせて
วิหารใหญ่อเมจิจิงกูนะครับผม
さんか年間続けて厄払いをお受けになるのが日本古来のしきたりでございます。
ดูเลย อ๋อมันตรงนี้น่าจะเหมือนเดินออกไปแล้วงั้นผมต้อง
また、
ไปต่อแถวดีกว่า
年の初めには、
ว่าไปสมมติว่า
あらゆる災いを払い、
ที่คาดหวังว่าจะเห็น กิโมโนเยอะนี้อาจจะไม่เยอะแต่มีบ้างมีบ้าง
日常生活に幸せを招く
นะครับถ่ายมาให้เห็นนิดๆแล้วครับ
除災招福の祈願祭をお勧めいたします。年の初めに
อืม นะ โอ้มีครับมีมี
除災
อ๋อมีมี
招福祈願をお受けになり、
นึกถึงคำนี้ฮะ คือความสดใสของวัยรุ่น จากเพลงจักรยานสีแดงของ
開運を祈り、
โลโซนะครับผม
身も心もすがすがしい
แล้วก็
明るい
ถ่ายแบบมุมมองลงต่ำนะครับ
幸せな一年にいたしましょう。
ก็หวังว่าจะ ไม่ละเมิด privacy โอเคฮะมาครับผมไป ไหว้พระฮัตสึโมเดะ ครับ นะฝูงชนมากมาย ต่อคิวไปโอเคครับไหว้พระเสร็จแล้วครับก็ ถ้าเข้าใจผิดหน้าต้อง โค้งคำนับสองครั้ง
お祈り申し
นะครับแล้วก็ ตบมือในระดับหน้าอกอีกสองครั้งสองหรือสามครั้งครับเนี่ยผมไม่แน่ใจก็
日本は
อาศัยดูตามคนข้างๆนะครับ
温和で折り目正しい四季に恵まれており、
ก็ ด้วยความที่นะครับ เอ่อ
私たちの
ก็เป็นวิหารใหญ่ก็น่าจะหลักสุดของญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็
ています。
คนมาเยอะเลยเป็นแถวหน้ากระดานปกติจะที่เคยเห็นจะแบบเต็มที่ก็ แถวสองแถวนะไม่ได้ขนาดนี้อืม
節目を
อย่างนี้พอมัน คนไม่ให้เดี๋ยวพอพอมีการขอพรเสร็จก็ต้องเดินออกทีพอเดินออกมันก็จะมีการเดินตัดหน้าของคนอื่นที่ที่กำลังขอพรอยู่นะครับก็จะมีความกระอักกระอ่วนนิดนึงอะไรครับ
大切な始まりに、
และน่าสนใจดี ครับ
神楽殿にてご健康と幸せをお祈りいたしましょう。ご希望の方は、ご祈願祭までお越しください。ご家族、お連れ様もご一緒にお入りになれます。お札。
ครับตอนเดินออกมาจากซุ้มโทริอิก็ เห็นคนญี่ปุ่นเขาเดินออกมาแล้วก็หันหันกลับไปทาง ด้านในครับตัววิหารแล้วก็โค้งคำนับ เหมือนการแสดงความเคารพลา จริงอาจจะ เอาฟังเสียงนะครับไม่ต้องเห็นภาพนะ ก็ถือว่าอาจจะไม่เหมาะที่จะถ่ายอะไรมาก โอ้มุมนั้นมุมนั้นอย่างสวยเลยแสง มีมีคนที่มากับครอบครัวเลยฮะก็มาถ่ายคุณพ่อคุณแม่อะไร อย่างเงี้ย นี่ฮะอันนี้เพิ่งรู้ คือเมื่อกี้เดินตามป้ายมาจะบอกว่า
また、
โกชูอิน
災いを退け、
amulet แล้วก็โอมิคุจิเนี่ยให้มาทางนี้
福を招く除災招福守りは、
amulet เนี่ยจริงๆเขาแปลไว้ให้ละ มันคือเป็นเครื่องรางของขลังคงประมาณ talisman
旧第一鳥居の古材で作られた
พวกแบบ ที่เป็นอันเล็กๆอะไรเงี้ยฮะมัน
認定授与品となります。
แต่ว่าโกชูอินเนี่ยสงสัยว่าคืออะไรสรุปเมื่อกี้ลอง search ดูโกชูอินมันคือว่า
新年の
เราต้องมีเล่มที่เป็นโกชูอิน
おめでたい縁起物としては、
book ก่อนภาษาญี่ปุ่นเราจะเรียกโกชูอินโจ
福を招く
นะครับ แล้วก็
末広がりの
เนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่หรือว่า
福帯、
พระของทางวัดเนี่ยประทับตาแล้วก็ลง
災いを許し、
ลายเซ็นลงวันที่ตาประทับอะไรให้ว่าเราได้เดินทางมาสักการะ
福を射止める油絵、
วัดนี้
下屋、
ในสถานที่นี้จริงนะครับ
本殿の
ซึ่ง ถ้าเทียบเนี่ย
馬を
สมัยนี้อาจจะมองเป็นพาสปอร์ตแล้วก็มาประทับ
可愛らしい
อะไรครับแต่ว่าจริงๆคือ
音絵馬、
ผมว่ามันน่าจะสืบทอดมาจากความเชื่อ
音鈴をお渡ししております。
ดั้งเดิมญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับอืมซึ่งก็คิดว่าคงไม่ได้แบบ casual ขนาดนั้นคงมีความจริงจัง
御朱印所においては、
อยู่ว่า มันคือ
ご持参の
การเดินทาง
朱印帳へのご記帳を受け付けております。
เพื่อมาสักการะอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ให้มันมีหลักฐานอืม อืมในยุคที่อาจจะยังไม่รูปถ่ายนะครับนี้เดาเอา
また、紙の御朱印と
อืม ส่วนนี้ก็โซน
新しい朱印帳、限定朱印を
นั่นแหละฮะโซนที่บอกน่าจะเป็น
お渡ししております。
amulet กับโอมิคุจิ นะครับส่วน
京都の有数の
amulet เอ้ยโอมิคุจิคืออะไร
評判の
เดี๋ยวเราจะอธิบายครับขอเวลา search แป๊บหนึ่งไม่รู้เหมือนกันไม่รู้มาก่อน อ่าก็มีโซน souvenir อันนี้แบบ shop ทั่วไปนะครับ อ่ะ หรือว่าโอมิคุจิคือป้าย
ご賞
ป้ายนี่หรือเปล่านะที่มาเขียน เดินใกล้ๆน่าจะเห็นคิดว่าใช่แล้วแหละ อืม อ่า ไอตัว amulet เนี่ย ไม่รู้ว่าภาษาญี่ปุ่นเรียกอะไรแต่ว่าป้ายเขาใช้ amulet เลยก็เนี่ยฮะมีอาจจะมีให้เลือกหลายแบบ ส่วนโอมิคุจิ อ้าวไม่ใช่ฮะ อ๋อโอมิคุจิคือเซียมซี นะครับ ซึ่งผมเสี่ยงทายไปแล้วที่วัดอาซุกุสะก่อนปีใหม่ ดวงก็ถือว่าดีพอใช้ นะครับ น่าจะประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วแยกย้ายดีกว่า